สรุปไทม์ไลน์การเดินทางตลอด 3 ปีครึ่งของ GoNoGuide ไปที่ไหนบ้างและค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ พวกเรามีรวบรวมนะครับทุกอย่างทุกสถานที่ที่พวกเราไปเนี่ยอยู่ในนี้เลย gonoguide.com/go ที่หน้าจอตรงนี้หรือดูลิงก์ใต้วิดีโอ การเดินทางแบบนักเดินทางไร้บ้านของพวกเราเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่มิถุนายนปี 2021 นะประมาณ 3 ปีครึ่งแล้วเป็นเพราะว่าช่วงของโควิด ประเทศต่างๆปิดใช่ไหมเกือบ 2 ปีที่พวกเราไม่ได้ไปไหน ก่อนหน้าโควิดเนี่ยคือโควิดมันต้นปี 2020 พวกเราก็เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวเองนะมาตั้งแต่ปี 2012 ก็ 10 กว่าปีมาแล้ว แล้วก็ประมาณปี 2016 พวกเราก็ขอวีซ่าเชงเก้นแล้วก็เริ่มทำวิดีโอเกี่ยวกับวีซ่าตั้งแต่ตอนนั้น ก่อนโควิดเนี่ยพวกเราเดินทางกันแค่ปีละ 30-40 วัน ก็คือไปครั้งหนึ่งก็ 30 วันเสร็จแล้วก็กลับมาไทยอย่างนี้ ก็ปีละครั้งหรือ 2 ครั้ง พอปีที่ 2 ก็ 40 วัน แล้วก็ปีที่ 3 ก็ 30 วันมาเรื่อย จนทั้งก่อนโควิดก็ประมาณ 45 วัน แต่ทีนี้พอโควิดปุ๊บก็อย่างที่บอกคือประเทศต่างๆปิดก็เกือบ 2 ปีไม่ได้ไปไหนก็เลยมีความอัดอั้นตันใจกันมาก <laughs> ทีนี้พอประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาเปิดเป็นประเทศแรกก็เลยตัดสินใจว่าจะรีบขอวีซ่าและรีบไป ซึ่งตอนนั้นยังมีมาตรการอยู่นะ ถ้าใครผ่านยุคโควิดมาก็ยังพอจำได้ เราก็กลัวว่าเขาจะปิดอีกก็เลยรีบไปเลย แล้วขอวีซ่าเชงเก้นแบบ 1 ปี คืออยู่ได้ครั้งละ 3 เดือน แล้วก็ต้องออก แต่ทีนี้ว่ากลับไทยมาเนี่ยจะต้องกักตัว กักเชื้อโควิดนั่นแหละ แล้วก็เรามี 2 คนด้วยออฟกับจีก็เสียค่ากักตัวกันน่าจะ 7-8 หมื่นเลย เราก็เสียดายตรงนั้น เราก็เลยกะว่าจะพยายามออกให้นานที่สุดเลยขอวีซ่าเชงเก้นแบบ 1 ปี แต่ว่าไม่ได้อยู่ยุโรปได้ 1 ปีนะ ก็คืออยู่ได้ 3 เดือนแล้วก็ต้องออก แล้วก็เว้น 3 เดือนแล้วก็กลับเข้าไปใหม่แบบนี้ คือจะพยายามอยู่ให้นานที่สุดเผื่อว่าเขาจะเปิดไม่ต้องกักตัวแล้วค่อยกลับมา มาจนถึงบัดนี้ 3 ปีครึ่งก็ยังคงเป็นนักเดินทางไร้บ้าน ก็คือเดินทางเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ อยู่ครั้งละ 1 เดือน ก็คือเป็นการใช้ชีวิตซะมากกว่า ไม่ได้เน้นว่าจะต้องไปเที่ยวทุกวันหรืออะไร ก็คือเปลี่ยนจากที่เราอยู่ไทยเราเช่าคอนโดอยู่ แล้วก็มาอยู่ที่ต่างประเทศ เอาตัวเองมาอยู่กลางแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้นเอง แล้วก็ยังคงทำงาน แล้วก็ต้องหารายได้อะไรเหมือนทุกๆคนนั่นแหละ ก็คือไม่ได้ร่ำรวยอะไร แล้วก็ไม่ได้มีสมบัติเก่า ก็คือทุกอย่างเริ่มต้นด้วยพวกเราเองทั้งสิ้น เริ่มต้นจากศูนย์ ฉะนั้นจุดประสงค์ของวิดีโอนี้เนี่ยออฟแค่ต้องการจะชี้ให้เห็นว่าพวกเราก็สามารถทำได้นะ อย่างที่บอกนะ ไม่ได้มีคนรู้จักอยู่ต่างประเทศเลยด้วยนะ วางแผนเองเดินทางเองอะไรหมดทุกอย่างเลยนะ ไม่มี backup อะไรทั้งสิ้น เล่าให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าใครจะต้องมาทำแบบนี้นะ มันเป็นความบังเอิญ อย่างที่บอกเป็นเพราะโควิดทำให้ตัดสินใจออกนาน แล้วก็เห็นศักยภาพว่าพวกเราเองสามารถเดินทางแบบนี้ได้ก็เลยทำเท่านั้นเอง ก็เริ่มต้นที่รูปนี้นะครับ ก็คือเราเริ่มสตาร์ทปี 2021 สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศแรกพวกเราขอวีซ่ามาแล้วก็ได้วีซ่าแบบ1ปีใช่ไหมตอนนั้นก็กลัวว่าเขาจะปิดอีกไง <laughs> ก็โอเคมาเลยเริ่มต้นส่วนค่าใช้จ่ายในนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายของ2คนนะซึ่งไม่ได้เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมานะเพราะว่าคิดว่ามันแพงใช่ไหมแต่ว่าเปิดอยู่ประเทศเดียวตอนนั้นจริงๆก็เลยโอเคทุ่มทุนสวิตเซอร์แลนด์ของเราก็แพงนั่นแหละแต่ไม่ได้แพงเท่าที่คิด แล้วก็หลังจากนั้นเยอรมนีเปิดต่อในเดือนถัดมาก็มาเยอรมนีต่อเลยซึ่งตอนนั้นยังฉีดวัคซีนไม่ครบเลยด้วยก็มาหาฉีดเอาที่นี่เข็มที่2เลยก็อยู่42วันแล้วก็สุดท้ายก็ ที่ปารีสฝรั่งเศสอีก18วันก็ครบ90วันแล้วหลังจากที่ฝรั่งเศสเสร็จปุ๊บเราก็ต้องออกใช่ไหมอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าจะอยู่ได้แค่90วันแล้วต้องเว้นอีก90วันถึงจะกลับเข้าไปใหม่ฉะนั้นเราก็เว้น6เดือนเลยก็เลยมาที่แอลเบเนียปารีสตรงนี้บินมาที่แอลเบเนียซึ่งก็ยังอยู่ยุโรปอยู่แต่เป็นขอบๆละแอลเบเนียนี่เราอยู่3เดือนเลยเพราะว่าเขาให้คนไทยอยู่ได้3เดือนเลยนะฟรีวีซ่านะแต่ว่าต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งถ้าใครจะไปจากแอลเบเนียก็มาข้างบนก็คือมอนเตเนโกรเป็นทางผ่านแต่ว่าค้นพบว่ามีสถานที่เที่ยวน่าสนใจมีเวลาอยู่เป็น gap อยู่ช่วงหนึ่งก็คือ8วัน แล้วก็มาที่โครเอเชียอีก3เดือนซึ่งโครเอเชียในเวลานั้นยังไม่ได้เข้าเชงเก้นตอนนี้เข้าแล้วนะฉะนั้นต้องขอวีซ่าเชงเก้นนะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เข้า ก็ได้อยู่อีก3เดือนเหมือนกันก็คือเรามีวีซ่าเชงเก้นแบบ multi ที่ยังไม่หมดอายุในตอนนั้นสามารถอยู่โครเอเชียได้90วันแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะต้องนับรวมเวลาวีซ่าเชงเก้นแล้ว แล้วก็จากโครเอเชียก็กลับเข้ามาในเชงเก้นก็คือมาที่อิตาลี มาอยู่ใกล้ๆเวนิสก็คือเวนิสเมสเตอร์ก็นั่งรถไฟไปอีกนิดเดียวก็เป็นเวนิสแล้วก็คืออยู่1เดือนแล้วจากนั้นก็มาที่เมืองใกล้ๆมิลานซึ่งจะอยู่ใกล้ๆทะเลสาบที่ใหญ่อันดับ2ของอิตาลีก็อีก1เดือนก็2เดือนละสุดท้ายก็ไปจบที่ ฝรั่งเศสก็คือเมืองโทนงเลบานอ้อก่อนไปโทนงเลบานก็แวะเจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์อีกนิดหน่อยแล้วก็ไปจบกลับที่ซูริกก็คือกลับมาไทยฉะนั้นครบ1ปีพอดีตอนนั้นไทยเปิดเพิ่งเลิกกักตัวไปได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำเป็นจังหวะที่ฟลุกมากๆ1ปีพอดี2คนจ่ายไป 854,000 บาทตอนนั้นมีคนถามว่าจะถึงล้านไหม <laughs> ก็ไม่ถึงนะขาดไป 150,000 เพราะเราค้นพบว่าถ้าเราเลือกจองผ่าน Airbnb แล้วอยู่เป็นรายเดือนเนี่ยจะได้ส่วนลดเยอะเลยฉะนั้นเราก็เลยสามารถอยู่เป็นรายเดือนในแต่ละที่ได้ จบปีที่1ก็มาดูปีที่2นะครับอันนี้คือเอาแค่6เดือนก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มรอบที่2ก็มาอยู่ไทย4เดือนมาลงเชียงใหม่เลยจากยุโรปมาต่อเครื่องกรุงเทพแล้วก็ไปลงเชียงใหม่เลยอยู่2เดือนแล้วก็อยู่ภูเก็ตอีก2เดือนบินมาที่ภูเก็ตก็คือเป็นช่วงที่รอขอวีซ่าเชงเก้นรอบที่2ซึ่งบังเอิญว่าเป็นไรไม่รู้ตอนนั้นขอเชงเก้นกับอิตาลีแล้วเขาก็พิจารณาวีซ่านานมากในช่วงนั้นตั้งหลายเดือนกว่าเราจะได้ฉะนั้นเราก็เลยอยู่นานกว่าที่คิด แล้วก็มาต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านอีกนิดหน่อยจากภูเก็ตก็บินมาที่ KL กัวลาลัมเปอร์อีก1เดือนแล้วก็ KL ก็ไปที่โฮจิมินห์อีก1เดือน แล้วสุดท้ายก็จบที่สิงคโปร์ 6 วันก่อนบินกลับไปที่เชงเก้น ซึ่งมันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่พอดีออฟก็อยากมาคริสต์มาสที่สิงคโปร์มากก็เลยมาแวะแล้วก็จากเครื่องบินจากสิงคโปร์กลับไปที่เชงเก้นมันก็ถูกด้วยตอนนั้น รวมแล้วเนี่ยประมาณ 6 เดือน ค่าใช้จ่ายรวม 2 คนเพียงแค่ 140,000 กว่าบาท แล้วก็มารายปีครั้งที่ 2 ของพวกเรา จากตรงนี้นะขวาล่างแล้วก็บินมาที่กรีซต่อเครื่องมาที่เกาะครีตของประเทศกรีซนะคล้ายๆกันนิดนึง <laughs> เป็นเกาะที่อยู่ทางใต้สุดของประเทศกรีซเลย เพราะว่าตอนนั้นคือปลายธันวามันหนาว ฉะนั้นเราก็พยายามจะหาที่ที่หนาวน้อยหน่อย ก็มาอยู่ที่เกาะครีต แล้วบังเอิญช่วงนั้นติดโควิดด้วย เขาเลิกกักตัวไปแล้วแต่เราได้มาติดเอาตอนนั้นน่ะ กว่าจะได้เที่ยวก็ปลายเดือนเลย <laughs> อยู่เกาะครีต1เดือนเสร็จแล้วก็มันอยู่กลางทะเลใช่ป่ะ แล้วก็ขึ้นเรือต่อไปที่ซานโตรินี ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกัน ขึ้นเรือไปประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงได้มั้ง <laughs> เขาเดินทางกันทางเรือนะที่กรีซน่ะ เป็นเรือลำใหญ่เลย แล้วก็จากซานโตรินีก็ขึ้นเครื่องบินระยะใกล้มาที่เอเธน ก็คือสรุปว่า 3 เดือนแรกอยู่ที่ประเทศกรีซอย่างเดียวเลย ซึ่งการเดินทางครั้งนี้จะแตกต่างจากรอบแรกนิดนึง เพราะว่ารอบแรกนี้เรามีตั๋วไปกลับ แต่รอบนี้คือตั๋วขามาอย่างเดียวเลย มากรีซอย่างเดียวเลยขากลับยังไม่มี เพราะว่าอีก1ปีอ่ะไม่รู้จะไปจบที่ไหน เป็นการเดินทางที่ไม่มีจุดหมายจริงๆสำหรับรอบนี้ กรีซ3เดือนก็ต้องออกจากเชงเก้นละ ก็มาที่โซเฟีย ก็คือประเทศบุลกาเรียเนี่ยที่อยู่ข้างๆกับกรีซเลย อยู่ตอนล่างของยุโรปนะ ซึ่งบุลกาเรียตอนนี้ก็เข้าเชงเก้นแล้วเหมือนกันนะ <laughs> แต่ตอนนั้นยังไม่เข้านะ รีบไปเป้าหมายไปบุลกาเรียเลย เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวปีถัดไปจะเข้าเชงเก้นแล้ว ก็เลยรีบไปเลย ก็อยู่ที่เมืองหลวงของบุลกาเรีย ก็คือโซเฟียอีก1เดือน แล้วก็มาที่เมืองหลวงของโรมาเนียคือบูคาเรสต์อีก1เดือน รีบมาโรมาเนีย เพราะโรมาเนียก็จะเข้าเชงเก้นเหมือนกัน คือมี3ประเทศจะเข้าเชงเก้นน่ะ โครเอเชีย บุลกาเรีย โรมาเนีย ฉะนั้นรีบมาปิดซิงโรมาเนียเลย แล้วก็เดินทางต่อในเมืองอื่นของโรมาเนียอีก1เดือน คือรวมแล้วอยู่โรมาเนีย2เดือน บุลกาเรีย1เดือนก็3เดือนครบพอดีใช่ไหม ก็จะกลับเข้าเชงเก้นละ อันนี้ไม่เว้นยาวเพราะไม่รู้จะไปไหน แล้วก็พยายามเดินทางใกล้ๆเพื่อจะประหยัดค่าใช้จ่าย คือรอบนี้เน้นประหยัด มันต้องผ่อนบ้าง ปีที่แล้วก็จ่ายสูงไปแล้ว ก็ต้องผ่อนนิดนึง ก็อยู่ข้างล่างก่อนใช่ไหม แล้วก็เริ่มเดินทางกลับขึ้นไปทางข้างบน ก็มาที่บูดาเปสต์ที่ฮังการี ซึ่งอยู่ในเชงเก้นนะ เดินทางทางบกแล้ว ต่อจากนี้ไม่มีเครื่องบินแล้ว ซึ่งบูดาเปสต์เราเคยมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน แต่อยู่แค่ 4 วันเท่านั้นเอง ก็มาอยู่1เดือนเลยรอบนี้ เป็นซัมเมอร์ด้วย เป็นช่วงที่ยอมจ่ายค่าห้องแพงมาก ครั้งที่แล้วนี่เจอซัมเมอร์เหมือนกันก็จริง แต่มันเป็นโควิดก็อาจจะถูกกว่าละมั้ง ก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องราคา แล้วก็มาที่คราคูฟที่โปแลนด์ก็จะอยู่โปแลนด์2เดือนนะคราคูฟก็เป็นเมืองชื่อดังเมืองหนึ่งของโปแลนด์เสร็จแล้วก็จบที่วอร์ซอเมืองหลวงของโปแลนด์อีก1เดือนทริปนี้ก็มีกรีซบุลแกเรียโรมาเนียฮังการีแล้วก็โปแลนด์ 4-5 ประเทศทีนี้จากโปแลนด์ก็ว่าจะกลับแล้วแต่ว่ายังเพิ่ง9เดือนนะลองดูปรากฏว่ามีตั๋วไปเกาหลีอยู่เกาหลีอีก2เดือนก็คือที่โซลเมืองหลวงแล้วก็ที่ปูซานเมืองที่อยู่ใกล้ญี่ปุ่นแล้วก็ตอนที่รอต่อเครื่องเนี่ยพวกเราก็ได้ไปชแวบที่อัมสเตอร์ดัมที่เนเธอร์แลนด์มาไปตรวจใส่เพราะว่ารอต่อเครื่องนานรวมแล้วรอบนี้ก็คือประมาณ11เดือน ค่าใช้จ่ายก็2คนนะ 576,000 บาท สังเกตว่าจะต่ำกว่าครั้งที่แล้วมากครั้งที่แล้วว่า 840,000 ใช่ไหมห่างกัน 200,000 กว่าบาท ต่อมาครับก็คือปี 2024 เราก็อยู่ไทย6เดือนนะรอบนี้เป็นสิ่งที่ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือเราก็สตาร์ทที่เชียงใหม่อีกเหมือนเดิมเราเดินทางจากเกือบจะเหนือสุดคือเชียงใหม่มาเกือบจะใต้สุดคือหาดใหญ่ซึ่งตอนแรกอ่ะไม่ได้เล็งว่าจะมาหาดใหญ่นะเพียงแต่ว่าลงมาเรื่อยๆคือตั้งใจแค่นี้จากเชียงใหม่ก็มาจังหวัดต่างๆลำพูนสุโขทัยนครสวรรค์อยุธยาพัทยาแล้วก็หัวหินแล้วก็เกาะเต่าจบที่หาดใหญ่รวมแล้ว6เดือนมีวิดีโอรีวิวบันทึกการเดินทางนะหาดูได้แล้วก็จากหาดใหญ่เนี่ยเราก็มาที่เกาะปีนังซึ่งเราก็เคยมาแล้วเมื่อนานมาแล้วแต่รอบนี้เราจะมาอยู่1เดือนเลยแล้วจากปีนังแล้วก็บินต่อไปที่จาการ์ตาข้างล่างสุดเลยนะเมืองหลวงของอินโดนีเซียแล้วจากจาการ์ตาก็กลับมาที่มาเลเซียที่เมืองปุตราจายาจริงๆคืออยู่ข้างๆกันก็คือเรียกว่าไซเบอร์จายาเป็นเมืองที่มีพวกบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ทั้งหลายมาตั้งสำนักงานอยู่มีความหรูหราแต่ว่าไม่ค่อยมีสถานที่เที่ยวเท่าไหร่ แล้วจากไซเบอร์จายาก็บินต่อไปที่เวียดนามจะอยู่เวียดนาม3เดือนนะก็ยังงงว่าอยู่3เดือนได้ยังไงใช่ไหมก็ขอวีซ่ามานะเพราะว่าจริงๆคนไทยก็ฟรีวีซ่าเข้าเวียดนาม30วันแต่ว่าเราขอวีซ่าแล้วก็ระบุไปเลยจะไป90วันแล้วก็เลยได้มา90วันจริงๆก็อยู่ที่เมืองหลวงคือฮานอย2เดือนเพราะครั้งที่แล้วเรามาอยู่ที่เมืองหลวงทางใต้ก็คือโฮจิมินห์ใช่ไหมอัพเรียกเองแต่นี้เรามาอยู่ที่เมืองหลวงจริงๆของเขาก็คือที่ฮานอยซึ่งประทับใจในแง่ของอากาศนะ <laughs> ไม่ใช่อากาศดีนะหมายถึงว่าอากาศเย็น <laughs> เพราะว่าอยู่ใกล้ๆจีนด้วยไงใช่ไหมคืออากาศไม่ร้อนเลยแต่ว่ามลภาวะอาจจะสูงนิดนึงเพราะว่ามอไซค์เยอะแล้วก็มาจบที่เมืองไฮฟองมีพวกนิคมอุตสาหกรรมอะไรอยู่แต่ว่าเป็นเมืองที่มีพวกตึกคอนโดดีๆอยู่เยอะก็ครบ1ปีพอดีเพราะว่าเป็นอยู่ไทย6เดือนแล้วก็นอกไทยก็คือประเทศเพื่อนบ้านอีก6เดือนรวมแล้ว 400,000 บาทโดยประมาณ ก็ถามว่าค่าใช้จ่ายที่บอกนี้ถือว่าถูกหรือแพง เพราะว่ามันเป็นเรทที่โอเคพอรับได้ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าเราไปไหนด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเราไปประเทศที่แพงค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงตามไปด้วย พวกเราก็จะมีการบริหารจัดการเรื่องการเงินเพื่อให้สามารถเดินทางได้อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นถ้าจะบอกว่าให้ไปแพงๆติดกันทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีปัญหาได้ ฉะนั้นเราก็มีการผ่อนหนักผ่อนเบา แล้วก็พอมาเดินทางแบบนี้เนี่ยทำให้ออฟรู้ว่าจริงๆเราสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีที่อยู่ที่โอเคนิดนึง คือหมายถึงว่าเราจะเน้นเรื่องที่อยู่มากกว่า ซึ่งบางที่อย่างเวียดนามเนี่ยไม่เคยเลยที่คิดจะไป หรือแม้แต่อินโดเนี่ยก็ไม่เคยคิดจะไป แต่ปรากฏว่าเขามีที่อยู่ที่ดีๆให้ คือไม่นับว่ามันมีที่เที่ยวเยอะหรือเปล่านะ ถ้าที่ไหนมีที่อยู่ที่ดีๆให้เราก็อยากจะไปอยู่ที่นั่น ก็คือที่ทำมาทั้งหมดนี้ 3 ปีครึ่งนี้ก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะเสียใจหรือว่าจะล้มเลิกหรืออะไรไม่เคยคิดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของพวกเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าอยากจะลองใช้ชีวิตแบบนี้นะ ในตอนที่ร่างกายของเรายังไหวอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้อนาคตนะว่าเราจะทำแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน แต่เราก็พยายามจะทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอทิ้งท้ายว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ดูเหมือนจะสูง ถ้าเกิดว่าดูตัวเลขทั้งก้อนนะ แต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย คือตอนอยู่ไทยเนี่ยพวกเราก็มีค่าใช้จ่ายกันต่อเดือนประมาณ 25,000 ถึง 30,000 อยู่แล้ว ถ้า 12 เดือนก็ประมาณ 300,000 ถึง 360,000 ใช่ไหมต่อ 12 เดือน เราก็มีไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไงใช่ไหมฉะนั้นถ้าเกิดเอาค่าเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ซึ่งถ้าเราไปยุโรปเนี่ยครั้งละ 30 กว่าวันเนี่ยก็ประมาณอีก 200,000 ก็คือ 500,000 กว่าละ ตรงนี้เหมือนกับค่าใช้จ่ายที่มันเป็นส่วนเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่ แต่สามารถที่จะทำให้เราได้มาทำตามความฝัน ก็คือได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศไปเรื่อยๆ จุดประสงค์ของวิดีโอนี้เนี่ยเอาไม่ได้ต้องการให้ใครมาทำตามนะ แค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าพวกเราเองก็ไม่ได้รู้ตัวก่อนที่จะทำนะ ว่าพวกเราจะทำแบบนี้ได้ แล้วก็เป็นการทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้ในสิ่งที่พวกเราต้องการเองจริงๆ ซึ่งพวกเราไม่ได้รู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินทางจากไทยจะไปสวิตเซอร์แลนด์อันนั้นคือยังไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ว่าพอเดินทางไปปุ๊บรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยชื่นชอบในการเดินทางแบบนี้ แล้วก็ถ้าบอกว่าทำไมไม่อยู่ไทยเก็บเงินไปเรื่อยๆหรืออะไรเงี้ย คือเราอย่างที่บอกคือเราบริหารเรื่องการเงินเองอยู่แล้ว ฉะนั้นมันไม่มีทางเลยที่พวกเราจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ไปเที่ยว เป้าหมายของพวกเราคือการได้เดินทางไปเรื่อยๆ แล้วพร้อมทั้งมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆแน่นอน ก็คือพวกเราไม่ใช่คนที่อยากจะซื้อบ้านหรูๆ คอนโดหรูๆ หรือว่ามีรถยนต์สวยๆ พวกเราไม่ได้มีเป้าหมายทางด้านนั้นเลย ฉะนั้นพวกเราก็เลยเบี่ยงมาทางด้านนี้ มันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์ของพวกเรา ส่วนเพื่อนๆคิดว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนเราทำแบบไหน เพื่อนๆเป็นคนกำหนดด้วยตัวเองครับ สุดท้ายแล้วก็คือถ้าเพื่อนๆที่อยากจะดูรีวิวการเดินทางของพวกเรานะ ก็ gonoguide.com/go ตามหน้าจอนี้หรือที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลย ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ